วันนี้นะคะามาเรียนเกี่ยวกับ food and drinks ไหนช่วยแปลหน่อยแป่ว่าอะไรเอ่ยอาหารและเครื่องดื่มค่ะอาหาร,าหารและเครื่องดืม่มในวันนี้วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ food ก่อนนะคะในส่วนของอาหารก่อนเราจะมารู้ดดูซิเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร i n is b e เ เบคอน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  รู้ไหมว่าความจริงแล้วมันแปลว่าอะไรถ้าเป็นแปลที่ไม่ใช่ทัศัพท์แปลว่าเบคอนต้หมูทอดแปลว่าเบคอนอ่ะคนไทยพูดทับศัพท์ว่ามันคือเบคอนแต่ความจริงแล้วคือเป็นส่วนด้านหลังของหมูกับด้านข้างของหมูที่เอามาใส่เกลือแล้วก็รมควันเป็นอาหารประเภทอร่อยอืออร่อยเนื้ออร่อยกันเอาไหม ใส่เกลือแล้วก็ลงฝันอ่ะไรมีคุณครูออกไหมเนี่ยอ่าอกครับโอเคงั้นส่วนที่ใส่ซอสใช่ใช่เป็นส่วนหลักของส่วนปลอ่านว่าเบ้ไมครัไม่ผมไม่ทราบอะไรเด้อโอ้เจ้ามอญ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 อะอะดูมอนตออกเสียงตามหน่อยเจ้ามอญกินมากเลยเจ้ามอญ เรียนหนูหนูเรียกแฮมความจริงแล้วคืออะไรีมันคือเนื้อส่วนแล้วค่ะเนื้อส่วนมนชุดก็ไดเนื้อส่วนนี้มันเป็นๆนะคะอ้ยมนมีด้หรอเนื้อหมเอหนี่คือส่วนขาหมูเอ้าเอหรอใช่แฮมเนี่ยความจริงแล้วเป็นส่วนขาหมู ก่อนนะใช่อะไรเอ่ยเจ๊เจ๊ใช่เจ๊กเจ๊กเป็นวันที่มันจะกินอยู่เลวันเ็กจะยากเจนนี้องันใหญ่เลยหือเป็นเนื้อหางชิ้นใหญ่ๆก็ได้ง่ายง่ายไปเลยดีกว่า ชิคเก würden อะไรลูกชิคเก้นชิคเก้นะคนรุ่นกินไปเองเมื่อเช้านี้าเพิ่งกินไปกินไปเลยหาไปเนื้อไก่ทำไหมคำนี้นอกจากว่าแปลว่าไก่แล้วสามารถเป็นคำาอนเจอรเชิคเกเอาไว้บอกว่าเป็นคนที่่ไหมครับมนคือสอบอกมาดูันว่าเขให้ไหม อบอกว่าแปลว่าคนขี้ข้าก็ได้อย่างตอนเล่นเกมเนี้ยกินไก่เรี้ยอันนี้อะไรคบเอเอไก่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  ง่ายเนาะไปต่อนะคะซูชิไปต่อสูชิ What is this? อันเบเกอร์อันเบเกอร์อันเบเอร์ขนมเบเกอรม a m b ก r ร e ขนมเบเกอะก็คือขนมปังที่ยัดไส้เนื้อสัตว์ขอใช้ทับศัพท์เลยเนาะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เรไม่ใช่เราไม่ใช่ไหนโอเคเรเรดเรดแต่ว่มันเป็นปากกแดงนะอีกพันนึ่งคมดิเลือดเขียด่ะเขียดขียขนมขนมมันฝรัครับ อ่าเพลดบางคงผดทอดมันมาจากาเลเขาแหลกเอาไม่กเอาไมคจากของนี้เออโเรตุคปโเโแปลว่ามันฝรั่งใช่ไหมก็คือมันฝรั่งทอดมันฝรั่งทอดมันฝรั่งทอดคลิมันฝรั่งทอดเหมือนกันนั่นแหละน่เผ็ด ันบางแล้วก็เอาไปตะไลบางแล้วาท่อมันก็เือเลนั่นแหละเออเคลนั่นแหละโอ้โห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 โอ้โอ้โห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 โ้โหโอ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 อ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โ อะไรเนี่ยอะไรนะพูดหิวก็คืออะไรเออหิวมหิวก็นี่ไงเรียนเสร็จเลือกเลยอะอะไรในนี้พีสแบบคิวแบบสุ่ๆพูดคำหิวุดยนี่ออกมาได้ไหมโอ้ยขนมปัง โทษโัษโทเป็นขนมปังแต่เป็นขนมปังที่มัี่ยมแล้วขนมปังทิ่เช่แล้วยมแล้วเรียบร้อยโหดผมก็มีอย่างมีี่บ้านหรอผมมีลิบ้านั่อป้าแต่พ่มไม่คินแล่วปจบแล้วไม่ออไป่อ พาเตีสปาเกตตีบล่าสปาเกตตีาบันวันนี้น่าจะเป็นของเรียกน้ำลายหมดเลยนะคะันนี้จกิสปาเกตตีีไก่ทอดของเรียกน้ำลายหมดเกลี้ยงเตจะมาเอาาจากันีไก่ทอดบอนโ่ทมีเกมให้เล่นนะ ง่ายเลยคืออะไรเอ่ยไอไม่อยากเล่นเกมตอนตอนแรกอ่ะไอศกรีมไอศกรีมตากล้องไอศครีมอ่าก็คืออะไรไอศครีมตกออรีมนะออกมาไม่ถูกเกมน่าสงสัยมากเลยมันมีนะก็เหนื่อยง่าย next อะไรเนี่ยัอะไรแซ่ ไม่ใช่ซาลาัดแซาลาัตแซลัตแซลัตแกว่าอะไรแซลัดสลัตมีมีคำมาทายคะตั้งเหรถ้าเป็นคำนี้ล่ะไปซีสลัดไปซีสลัดคืออะไรสล,สลัดที่อ้าสลัดที่มันสไปซี่เออมีรสเผ็ดคนไทยจะเรียกว่าอะไรอาหารไทย เผ็ดอือสลัดรสเผ็ดคิดว่ามันคืออะไรมาม่ารสเผ็ดเหรออืมที่เป็นที่แบบเป็นนู่นคือมามารสเผ็ดน่ะมันไปซีนนูโดอ๋ออ้าวเร็วใครใครสัมลัด้เหรอย่ังสลัดเอาเลยสลัดมันเปไม่วดขวดเผ็ดอ่ะแม่เปขวดเลไรดยเหรอคะดำเหรอดำเหรออะไรนั่นแหละอะไรนั่นไม่คนรไปด่ามันต้องทำอะไรต้ตํานะต้มตําเหรอคะต้มตํา

ตง่ายคืออะไรดดอ่าลุกแล้วคือลุกเกงตกต่าเนาะง่ายเนาะไปต่อเลยนะุทำสุดท้ายแล้วคิคิสสคิสคสสคค ตอนนี้หิวยังเสียหิวแล้วหิวแล้วถ้าเราไปร้านอาหารแล้วเราต้องการอาหารพนักงานคนนี้ผมก็คนนี้เป็นพนักงานเขาจะถามหนูว่า what do you like to eat แปลว่าคุณอยากรับประทานอะไรหรือต้องการจะรับประทานอะไรจะกินอะไร เป็นแบบสุขภาพแต่ถ้าแต่ถ้านักเรียนต้องการจะตอบใช่ไหมนักเรียนก็จะตอบว่า I would like a hamburger หรือ I like a hamburger ก็ได้เป็นรูปย่อ ตรงคำว่าแฮมเบอร์เกอร์ทีเชอร์พิมผิดไปนิดนึงนะคะไม่ใช่ตัว E อยู่นะตัว U นะคะอะไรทุกคนช่วยกันสะกดแฮมเบอร์เกอร์สะกดยังไง H A M B U R G E R อีอีไดได้ได้ครับโอเคถูกหรือยังลูกอูกแล้วครับโอเคนะคะคุณครูอยากจะขอสุ่มหนึ่งคนมาตอบคำถามการยานัท กันยานั้นถูกยังที่เชอร์จะถามหนูว่า What would you like? Eat? What would you like กันยานั้ I would like a pizza. อ่าอ่า,อาขออีกคนนึงขออีกคนนึงอ่าคุณคุณซื้อคุณซื้อใช่ไหมคุณซื um What would you like to eat? ไลน์นดไลน์นูดเดอร์นักเรียน oh. เราจะมา oh, <okay. S 1> เล่นเกมกัน Are you ready? Oh, you <okay. S 1> <'m> ready. Okay กเกมทีเชอร์จะมีรูปมาให้แล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าอะไรแต่มันไม่ได้ง่ายแค่นั้นเพราะจะให้ต้องรัามันสะกดยังไงโอเค

มีหลายคนก็มี S S ถูกต้องเอางี้่อความสนุกเราจะไม่พูดตอบกันแต่จะให้พิมพ์มาในแชทคนแรกที่พโอเคไหมโอเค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 เคโอเคโอเคโ มัอะไรอุ้ยมีมมาบางด้วยเอาเลยๆใครผิมาเลยดูสิใครจะเป็นคนแรกออจิราภัสคนที่สองมันขึ้นย่ไไงผมเขียงผิดทไมเออเขียก่อพิษธากร ไหนไหนพิษพิษทากรสีแดงอ่ะโอเคไหนเรามาช่วยกันหน่อยนี่ยคืออะไรเนี่ยเบอร์เกอร์คือแฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อ่าคนแพมมอแงเพราะ่าแมอคนที่สองอะไหนช่วยกันช่วยกันสเปลหน่อยคำนี้เอสเอสเอบเ B อ่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะข้อถัดไปวันฟรีปวิคืออะไรอีเฮ้ยอ๋อผมรู้แล้เฮ้ยมันใหญ่เกินไปมือมากมันใหญ่เกินไปมันใหญ่กว่ากันปะอะอะไรอ่ะ สุี่าาเกตตี้ไมีาเกตตี้อุพาเกตี่าใครใใครนอุกแก้วลูกแก้วโอเคลูกแก้วกระห้องคืออะไรเอ่ยสาเกตตี้สาเกตตี้อ่ะช่วยกันสเปลหน่อยเอสเอสเอสแล้วก็ อีไวไอลีทีทีเอสีีแล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว I อ่ารวัสาร์เกตตี้ก็คืออะไรเขาก็เรียนทางห้องไหนอารเกตตีนะคะอารเกตตีก็คืออาร์เกตตี้ค่ะอุ้ยอันนี้ไงมิซีมาเลย มือม e ันบาหมดเลยเห็นก่อามือมันบาหมดเลยหุยเดาไม่ได้แล้วเนอะอ้อเอ่อเอ้าเอาตูวเนื้อคนแรกได้แล้วเรียบร้อยคืออะไรเซ็กอ่าช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวมอยบอมี เสเต็กนะคะเนื้อสเต็กหรือว่าเนื้อชิ้นใหญ่หังชิ้นใหญ่คือก็แบางข้าวโพดเป็นสองคแล้วอยู่แยกๆกันอ่้ยมีคนตกแล้วเล่นเก่งทไมคูต้วเล่นอาหะกูไม่เจอได้พีมาเลยอะจออะไรคะจะจ้องเฉยยาให้อมด้วยกันสเปลหน่อย

เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ I am ready for homework อา very good เรามาดู homework เราดีกว่าที่นักเรียนได้ไปเป็นเขาวเดี๋ยวจ้าส่งไฟล์ที่เป็นสีเนี่ยไปให้ในแชทกลุ่มเราอีกรอบหนึ่งโอเคไหมคะไม่ต้องกังวลที่นักเรียนจะต้องทำมีดังต่อไปนี้ฟังนะอย่างแรกเลยให้เด็กๆเห็นไหมมีอาหารมากมายเลยล้อมรอบ ให้ทำตัวเลขวงมาเติมที่เป็นวงกลมตรงนี้ด้วยว่ามาตรงกับรูปไหนต่อมาให้นักเรียนหาคำศัพท์ให้ตรงกับอาหารที่มีมีทั้งหมด24ชนิดแต่ว่าที่วันนี้เราเรียนไปอ่ะจะือเป็นฟู้ดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ในเนี้ยจะมีบางอย่างที่เป็นดิงส์ด้วยเดี๋ยวพอไหนถ้านักเรียนยังไม่ได้เอาเว้นไว้เดี๋ยวพอเราไปเรียนเรื่องดิ้ แล้วค่อยย้อนกลับมาทําก็ได้แต่มันง่ายเชื่อว่าทุกคนทําได้ลองยกตัวอย่างก่อนทําเสร็จแล้วทุกคนทําเสร็จแล้วเอาข้อไหนดีที่ง่ายๆอาเอาข้อ9ข้อ9คือเอกก็คือไข่ใช่ไหมข้อ9เราก็เอาเลข9มาใส่เลยตรงไหนตรงไหนคือไข่ เราก็ใส่ตรงนี <reveal> ้ <again response> โอเคไหมคะอย่าลืมนะต้องใส่ด้วยนะอะโนอาไหนโนอาลองวงกลมช่วยเพื่อนหน่อย่แก้ปต่อได้เลยวงเอคทำได้นะเบอวงเลยวงเลยอันหนึ่งทำได้ไหมเนี่ยอะให้โนอาก่อนอันนี้ให้โนอาก่อนไม่ได้ไม่ได้ตาผมนะผกวงไม่ได้ ไ,ไ,ได้แล้วได้แฮมเบอร,ร์เกอร์แล้วอออีสแนแฮมอยู่ตรงแฮมเบอร์เกอร์ H A M <อ>ู่แฮมเบอร์เกอร์ครู่าภาพฟ้าค่ะภาพฟ้่ผมจะช่เรข้อรครับอ,อะโอเคเอาเท่านี้เดี๋ยวคนอ,อ,นอ่นกดเอาเท่า้ขอขอเด็กๆช่วยกันขอสิบคำแล้วเลิกเรียนเลยได้

Soup, pizza, pizza. Pizza. Cream. Ah. pizza, pizza, pizza. How do <laughs> you spell pizza? <laughs> P I C C E R. P I C C E R. Salmon. Salmon. How do you spell salmon? S A L M O N. <laughs> <laughs> ah. S A L M O N. <laughs> <laughs> ชีสแฮมชูชีสชูชีสไม่ได้ก s นชีสไม่ชีสชีสชชีสครบสบคแล้วมีใครมีคำถามอะไรหมไม่คะไม่ีแล้วฮะไม่มีแล้วเพถ้าอาีสชูชีสจะ่อยแล้วนะขาขาขราขาาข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 อขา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 ข บาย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 บาายบายบายบาบาายบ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 ยบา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 ยบยบาายบายบาายบายบายบาายบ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 าบาายบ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 บาายบายบาาบาายบาย